สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณนีกันอีกแล้วค่ะ ตามที่เราได้คุยกันไว้ในครั้งที่แล้วนะคะ ที่คุณนีบอกว่าวันนี้เราจะมีเกมมาเล่นกันนะคะคุณนีได้เตรียมเกมไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะคุณนีนะคะอยากให้เด็กๆได้คิดแล้วก็ได้ลองเล่นไปพร้อมกับคุณนีนะคะ โดยทุกคนสามารถลุกขึ้นยืนนะคะ แล้วก็เดินไปพร้อมกับบัตรคำสั่งที่อยู่ในเกมได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนการใช้บัตรคำสั่งกันก่อนนะคะ
บัตรคำสั่งนะคะทำหน้าที่เป็นคำสั่งบังคับตัวละครในเกม ให้เดินไปในทิศทางที่เรากำหนดนะคะ โดยบัตรคำสั่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้มี 4 แบบด้วยกันค่ะ คือเดินซ้าย เดินขวา เดินหน้า และเดินลงค่ะ
เดินซ้ายคือการกำหนดทิศทางตัวละครให้เดินไปทางด้านซ้าย เดินขวาคือการกำหนดทิศทางตัวละครให้เดินไปทางด้านขวา เดินหน้าคือการกำหนดทิศทางตัวละครให้เดินไปทางด้านหน้าหรือเดินขึ้นข้างบน เดินลงคือการกำหนดทิศทางตัวละครให้เดินลงหรือถอยหลัง เอาละค่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกติกาการเล่นกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนพาหนูดีเดินทางไปโรงเรียนโดยใช้บัตรคำสั่งที่กำหนด ซึ่งระหว่างทางจะมีอุปสรรคขวางทางอยู่ ซึ่งก็คือบ่อน้ำและป่าไม้ เรามาช่วยกันหาทางพาหนูดีไปถึงโรงเรียนโดยไม่ตกลงไปในบ่อน้ำหรือหลงไปในป่ากันเถอะค่ะ เอ๊ะนักเรียนคิดได้แบบไหนกันนะคะ เรามาลองช่วยกันคิดกันค่ะ เอาละค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณนีคิดได้นะคะ ดูสิคะว่าเหมือนกับสิ่งที่นักเรียนคิดหรือมีความใกล้เคียงกันไหม บอกแล้วนะคะว่าไม่มีถูกผิด ทุกคนสามารถคิดได้หมดเลย แค่พาไปถึงเป้าหมายที่กำหนดค่ะ เรามาดูตามที่คุณนีคิดไว้กันนะคะ ว่าจะพาหนูดีเดินทางไปถึงโรงเรียนหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ได้บัตรคำสั่งที่จะนำทางหนูดีให้เดินทางไปถึงโรงเรียนแล้ว จากนี้เรามาพาหนูดีไปโรงเรียนกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พาหนูดีเดินทางมาถึงโรงเรียนกันแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจวิธีการเล่นเกมกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ผู้ปกครองที่บ้านนะคะ สามารถทำตารางการทำงาน และกำหนดบัตรคำสั่งแบบในเกมให้เด็กๆลองเล่นได้นะคะ วันนี้ครูนีขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้าที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย